สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับมาด่วนๆครับพี่น้องเนาะหลังจากที่นำเสนอแนวทางตำลาวรวมเซียนไปครับผมครับคลิปที่2ครับเป็นแนวทางตำลาว อาจารย์ นาคีโนครับพี่น้องเนาะแล้วก็เลขของแม่ FC กทม2ครับผมแม่กทม2ครับเลขวิ่นกันครับพี่น้องเนาะของแม่ น่าสนใจได้อครับผมบ่ว่าจะเข้า50หรือว่า58ครับพี่น้องเนาะแต่ว่าต้องวิ่นให้หมดในหันเดี๋ยวคลิปนี้ก็มาเชียร์มีวิธีให้พี่น้อง FC เบิ่งไปนำกันครับเป็นไก่เป็นแนวทาง ครับ เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ อาจารย์แอดนาคิโนแม่กทม2ครับผมมาแล้วครับ แล้วก็ นำเสนอให้พี่น้อง FC เบิ่งทิศทางตัวเลขนำครับในคลิปนี้ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวครับสองสำนัก นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณเด้อครับผมแอดนาคิโนและก็ แม่กทม2ครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง FC ขอขอบพระคุณ FC ใจดีที่ส่งข้อมูล อาจารย์นาคิโนให้นำครับผมครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวชุดที่2ในคลิปนี้กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผม
ค่ะ
ตำลาวนาคีโน
เพิ่
มาหลังจากที่ ลงร่วมเสี้ยนไปครับพี่น้องเนาะเพิ่นมาที่หลัง
นฝากความมาเถาะ
ครับ
เพิ่นขอโทษ FC งวดล่าสุดเมื่อกี้นี่
ครับ
หลุดเนาะ
แม่น
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะอาจารย์ขอบคุณแนวทางอาจารย์ทุกท่านเด้อค่ะที่เพิ่นให้แนวทางนำเชียร์กับเก่ามาเชียร์มาลงให้ FC เบิ่งเพื่อ เป็นแนวทาง
แม่น
บ่ว่าสิหวยข้ามโขงหรือว่า
ไทย
หวยไทยค่ะ
ครับ
เอาสู่ต่อสู่กันไหมค่ะท่านผู้ชม
ครับตำลาวอาจารย์นาคีโนครับผมครับก็มาลงพร้อมกับแม่กทม2ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
งวดนี้อาจารย์เพิ่นเด่นบนล่าง8กับ9เด้อครับผม8กับ
ค่ะ
9ชุด2ตัวบนล่าง83 93 86 96 87 97และเบิ้ล88ครับ
ค่ะ
ชุด2ตัวครับพี่น้องเอาชุด3ตัว387ครับพี่น้องเนาะก็เท่ากับว่าเพิ่นเน้นไปที่87ครับ
ค่ะ
387มาที่ตำลาวแม่กทม2ครับ มาไล่เลียกันครับพี่น้องเนาะก็เลยมาลงพร้อมกัน
ค่ะ
ว่างหันทวินเมิดครับผม85เต็มเต็ม
ห้าตัวนี่จะได้10คูณบ่เถาะ
ที่ได้10คู
เอามาสองงวดแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ50กับ85เนาะเถาะ
แม่น อยู่ในเลขวินของเพิ่น
บาดนี้เก้ามาเชียร์ จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยบัด
ก็เลย จัดให้เลยครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
บ่มักตัวใดกับบ่ต้องซื้อครับผมเห็นตัวใดตัวเด่นตัวส้นก็จังค่อยซื้อ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในคลิปนี้ นำเชียร์ก็จะกับเก่ามาเชียร์ก็จะมีไก่ให้พี่น้องที่อยู่ ว่าทิศทางน่าจะไปจังซี่ครับผม
ค่ะ
เอา สำหรับเลขวินแม่เด้อครับผมแม่กทม2 4 7 8 2 6ครับผม
ค่ะ
เพิ่นเน้นไปที่4กับ8ว่าหันเน้น9กับ2บ่มาเด้อครับผมครับก็เลยต้องจัดชุดเต็มให้2ตัวบนล่างครับ4 7 4 8 4 2 4 6 7 8 7 2 7 6 8 2 8 6และ26ครับ
ค่ะ
เอา ที่ว่าจะเป็นไก่ให้พี่น้องที่เบิ่งก็คือ เอาเลขของ พอจอยครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เลขดับมันจะเป็นตัวเด่น1ตัวครับ
เอาเดี๋ยวเบิ่งงวดว่าหันกันเนาะเฒ่า
แม่น บ่ว่าหัน เลขพอจอยดับหากับ0เลขที่เด่นหากับเด่น0ครับผม
ค่ะ
ครับ เนี่ยครับพี่น้องเนาะ ที่เด่นหากับ0
เฒ่า ข่อยจำได้แล้วเฮาเว้าอยู่ในคลิปเฮาว่าจะเอาผู้ใดดึงแม่ลุงตะวัน
ครับ เดี๋ยวมีให้เบิ่งอีก
อ๋อค่ะ
ครับ ทางสั้นงวดนี้พอจ้อยเพิ่น ดับ2กับ 7แม่กทม2เพิ่นมี2กับ7บ่
ค่ะ
เฮาดึงเป็นตัวเด่นเลย
นี่ เอาเดี๋ยวนำเชียร์จะเอาเป็นตัวเด่น2กับ7พอจอยมา
แม่น
ดึงแม่ออกก่อนเนาะ
ครับ
มันหมดทุกตัวพุ่นบ่เฒ่า
บ่ละครับผม4 7ตัวแรกเนาะ
47
4 2ติด 2
4 4 2
7 2 7 8 7 6 8 2 2 6นี่ครับผม
นี่คือติด2
มีติด2กับ7
ค่ะ
บัดนี้ จักตัว
7คู่เท่า
7คู่เด้อครับพี่น้อง7คู่
จาก10ตัด7
แม่น
ค่ะ
ในความเป็นไปได้เอา แม่ลุงตะวันเอามาเทียบเบิ้งบัดนี้
ค่ะ เพราะว่าก็มาเชียร์เพิ่นเบิ่งเพิ่นสังเกตว่าแม่รุ่งตะวันเลขเด่นอยู่นี่บ่หลุดจักเที่ยค่ะ
แม่น
มาจั่งใดเฒ่าเบิ่งแม่บัดนี้
ชนเกือบหมดนี่ เพราะว่าเพิ่นเลขเพิ่นเด่น2 4 6 8
2468นี่ก็มีหมดที่เฒ่า 2468
มีหมด ขาดแต่7
ค่ะตัว7
ครับ
เอาเลขอยู่ในนี้ล่ะค่ะ
แม่น
เฒ่าอย่าลืมว่าชน พอจิตวิทยาศาสตร์ความได้42
แม่นแม่น42
ค่ะ
ครับ
เอานี่คือการวิเคราะห์
ครับ
ร่วมกับ FC เด้อค่ะ บ่ได้
ทำนอกเหนือเลย
ค่ะ
เพราะว่าเบิ่งตามสูตรตามข้อมูล
คือซอย FC กับซอยน้ำเชียกับเก่ามาเชียคือกันค่ะ
แม่น เที่ยวว่ามาคือยังพอจอยเพิ่นเด่น5 กับ 0มาหันก็มา5ครับพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นเด่น2กับ7ก็ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งครับพี่น้องเนาะ
นี่เห็นบ่ค่ะ
ครับ นี่คืองวดว่างหันเฮาก็ดึงง่าย
ถ้า แม่นอยู่เฒ่างวดว่าหันออก8หารบ่
ครับ
ถ้าคิดว่าอีพอเด่น
5
5กับ0เด้เฒ่า
แม่น
เฮาก็เอา0กับ5มาวิน982
ถูกต้อง
โอ้เป็นตาง่ายดีเนาะ
ง่ายง่าย
ค่ะ
เฮ็ดของเก่านี่ละงวดนี้
ถ้าเฮาดักแม่กทมเพิ่นสิเป็นจั่งใด
ลองเบิ่งเอา
เจ้าอย่าเหลียวเบิ่งหน้าข้อย
ครับ รู้ทันเนาะจะเป็นจังได ตามทัน
มางวดนี้ค่ะพ่อจ่อยค่ะบ่แม่นว่าเลขบ่เข้าเด้ค่ะ เลข เดินของมันเป็นแบบนี้
ผมเชื่อเบิ่งอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจ พอจอยเพิ่นดับ2กับ7เพิ่นจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่ส้นกับตัวเด่นเพิ่นเด้นั่นคือส้น2งวดว่าหันส้นหาเด้ลองเบิ่ง
ค่ะส่วน2เฮาก็จะเอา2มาวิ่นที่เท่า26 28 27และ24
ง่ายๆเลย
ค่ะถ้าเป็นแบบนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ
เอาลองเบิ่งครับผม
เลขเพิ่นมันเข้าดีไหมค่ะท่านผู้ชมก็เลย อยากให้ถูกนะ
ครับผม
ค่ะ นี่แม่ลุงตะวันคือกันเนาะเฒ่า
นี่แหละครับ ครับผม
ค่ะเอาสรุปคลิปนี้มี
อาจารย์นาคีโน
ค่ะสองสำนักเนาะ
สองสำนักครับผมกับ
ครับ
แม่กทม2
พอจอยกับแม่ลุงตะวันเนี่ยเอามาเทียบให้ FC เบิ่งเด้อค่ะ
ครับ
นี่ค่ะเพราะว่าเพิ่นปล่อยไปแล้วค่ะสองสำนักนี่เนาะ
ครับผม แม่น
ค่ะเอาดูสองสำนักนี้ค่ะ
แต่มีชนกันอยู่เด่น
ค่ะ
ครับ นี่แหละครับผม
86เนาะเฒ่า
86 87ครับ
87บ่เฒ่า
แม่น
สองคู่บ่
สองคู่นี่คือชนกัน
ค่ะ
ครับพี่น้องครับผมครับมาด่วนๆครับพี่น้องเนาะตำลาวเฮียเทพครับผมครับหลังจากที่อัดสองสำนักไปเพิ่นมาด่วนๆเด้อครับผมครับ ตำลาวเฮียเทพครับ381ครับพี่น้องเนาะ381 3818 31ครับผมครับ เอาอย่าเผลอเด้อครับพี่น้องเฮียเทพครับ แตก3ตัวมาหมดก้อนหนานั่นครับพี่น้องเนาะครับก้อนหนานี้ น่าจะมีอยู่ก้อนหนานี้ประมาณ2งวดครับผมเพิ่นแตก3ตัว แล้วก็อาจารย์กรครับพี่น้องเนาะอาจารย์กรครับเคยนำเสนออยู่ครับพี่น้องครับเผลอบ่ได้ให้กันครับเลขทิศทางเพิ่นกะคล้ายๆกันอยู่ครับ8338อาจารย์กรให้วิ่งลูด8 2ตัวบนล่าง82 83 86 87 89ครับผม ครับชุด3ตัว283ชุด4ตัว8283นี่ครับพี่น้องเนาะมา ด่วนๆครับผมช่วงที่กำลังอัดคลิปของ แอดนาคิโนและแม่กทม2ครับผมก็เรียกมาเสริมลงไปอีกให้กับพี่น้องจี้ครับผม พิจารณาเบิ่งเด้อครับผมครับมื้อนี้ขอให้ โชคมันเป็นน้ำกันครับพี่น้องเนาะตำลาวกับน้ำเชียร์พารวยครับ เอาครับพี่น้องครับผม รวมทีเด็ดในคลิปนี้บ่ว่าจะเป็น แอดนาคิโนครับพี่น้องแล้วก็แม่กทม2พร้อมกับวิเคราะห์ตัวเลขให้กับพี่น้องที่เบิงรวมไปถึงมาด่วนๆครับพี่น้องเนาะมาด่วนๆครับ เลขตำลาวเฮียเทพและอาจารย์กรครับผมพิจารณาเบิงเด้อครับพี่น้องสี่สำนักในคลิปนี้ครับ เอาถ่ายคลิปก็มีความสวยความงามมาฝากพี่น้อง FC ครับผมขอกราบขอบคุณพี่น้อง FC ที่เขามาอุดหนุนสินค้ากับน้ำเชียร์ครับผมแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภไปน้ำกันเด้อครับพี่น้อง 27 สิงหาคม 68 ตำลาว 2 ทุ่มครึ่ง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะเอาถ่ายคลิปหลังจากส่งผลงานตัวเลขให้ FC ได้เบิ่งได้วิเคราะห์แล้วน้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์ขออนุญาตแฟนคลับทุกท่าน
ครับ
ขายครีมเด้อค่ะ
แม่น
สั่งเขามาได้ก็คือ
ครับแอดเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ได้ครับพี่น้อง
ค่ะ
0984740683 ครับผม
ขายดีอันดับหนึ่งนะคะ3อย่างนี้สบู่เซรั่มท่านาเซรั่มท่านาแล้วก็ปิดท้าย แป้งตลับค่ะขายดีอันดับหนึ่งแป้งตลับนี่เบอร์2ขายดีมากค่ะท่านผู้ชมต่อมากะเซรั่มตอนนี้เพราะว่าสบู่เพิ่นก็ว่าใส่ดีแต่ว่ามันบ่ได้หมดไวค่ะเพิ่นเอาไว้แต่ทาแตหนาเซรั่มนี่
ครับ ครับ
แล้วแต่ผู้บีบหลายเนาะเถาะ
แม่น
ค่ะเซรั่มจะเป็นหัวปั๊มเด้อค่ะหัวปั๊มคือจัง ครีมทาผิว
ครับ
ค่ะหัวปั๊มครีมทาผิวกะ ใส่ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะหอมค่ะ ส่วนมาก FC แม่ FC เอื้อยอ้ายน้ำเชียเพิ่นจะใส่เซรั่ม
ชุดนี้น้ำเนาะ
ชุดนี้นี่ชุดนี้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
หลักร้อยเด้อค่ะชุดนี้หลักร้อยค่ะ ไม่แพงค่ะทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อีกรอบได้เถอะ
0984740683 ครับผม
ค่ะ
ครับจะขึ้นน้ำเชียร์ได้ครับพี่น้องครับเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์บ่แม่น
ค่ะ
ID Line ได้ครับผม
ค่ะถ้ารู้สึกว่าแพ้คัน หรือว่าผื่นแดงจังสีแสบปวดจังสีค่ะให้หยุดใส่เนาะ
ครับ
ถือว่าเฮาแพ้ค่ะ
แม่น
แพ้ ค่ะ ให้หยุดเด้อค่ะท่านผู้ชมแม่ FC เพิ่นก็คือสิรู้เนาะค่ะว่า ถ้าเฮาแสบเฮาคันแล้วก็ให้หยุดเด้อค่ะ
ครับ
ครีมค่ะ นำเชียร์ก็ทดลองโอ้ยหลายครั้งเนาะเฒ่า
แม่นลองทุกอย่างครับมา ใช้กระจ้างกับนี่แหละครับผม
ค่ะ
ชุดนี้นะ
ใสกระจ่างเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อันนี้ก็ชะลอความเหี่ยวค่ะ
ครับ
บ่แม่นว่าจะให้ตึงเลยเนาะค่ะเซรั่มค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับผมลองเอาไปใส่ทดลองเบื้องก้อนก็ได้ครับผมครับ
ค่ะ แต่ว่าก็ดีใจขอบคุณ FC เนาะค่ะที่เพิ่นกลับคืนมา
ครับผม รอบสองรอบสามเนาะครับ
รอบ3แล้วค่ะท่านผู้ชมเซรั่มทาหน้าค่ะเพิ่นว่าเพิ่นใช้ดี สบู่ก็ใช้ดีแต่ว่าเพิ่นแบบว่า มันบ่ได้หมดง่าย
แม่น
ค่ะเอาทักไลน์มาเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ